สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสู่ทุกคนเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้อยู่กับช่องปูเป้ผู้เฒ่าขาเลาะคือเก่าคือเดิมนะจ๊ะ เพิ่มเติมคือเราจะมาทำสาคูเปียกลำไยนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สาคูวันนี้เราเป็นสีเขียวนะจ๊ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เอาสาคูไปล้างน้ำนะจ๊ะเพื่อนๆ แล้วก็มาผึ่งให้สะเด็ดน้ำนะจ๊ะ แล้วก็ต้มน้ำให้เดือดจ้ะ เอาสาคูลงไป นี่คือลำไยเรานะจ๊ะ ลำไยที่ต้นที่บ้านนะจ๊ะเพื่อนๆ สาคูเปียกลำไยจ้ะ และวันนี้เราจะมีทีเด็ดอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะใส่แคนตาลูปด้วยนะจ๊ะ แคนตาลูปหอมๆ หวานๆ นะจ๊ะ เหมือนแตงไทยเลยเพื่อนๆ อร่อยมาก หอมหวานจ้า เราต้มสาคูเราให้มันเดือดนะคะ ใส่เตยหอมสักสองสามใบนะคะเพื่อนๆ ไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลำไยลงไปค่ะ แคนตาลูปลงไปค่ะ ความหวานก็ตามชอบนะจ๊ะ ใส่เกลือนิดนึงจ้า ส่วนกะทิเราทำเสร็จแล้วค่อยมาใส่ทีหลังนะคะเพื่อนๆ เอามาราดหน้าเอานะคะ กะทินะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง ของหวานจ้ะ ของหวานง่ายๆ บ้านๆ นะจ๊ะ สาคูเปียกลำไยจ้ะ พิเศษ พิเศษคือใส่แคนตาลูปนะจ๊ะ จะบอกว่า สาคูแตงไทย สาคูแคนตาลูป อะไรก็แล้วแต่เพื่อนๆ ทำกินเองจ้ะเพื่อนๆ ง่ายๆ จ้ะ ของหวานนะจ๊ะ หาเอาง่ายๆ เลยจ้ะ นี่ค่ะ เพื่อนเสร็จแล้วนะคะ กะทิเราก็มาราดทีหลังนะคะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง มึงดูนะ เฮ็ดกินเองนะเพื่อนๆ เด้อ ทำเองกินเองนะจ๊ะ ทำเองกินเองแซ่บเองจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันนะจ๊ะเพื่อนๆ สุดจัดปัดตับจ้ะ แซ่บนัวจ้ะ หวานหอมนะจ๊ะ รสชาติจ้ะ หวานจากลำไยก็หวานนะจ๊ะ แคนตาลูปก็หอมค่ะ กะทิข้นๆ นะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำเยอะนะคะเพื่อนๆ ทำแต่กินแต่ในครอบครัวค่ะ คนละชาม คนละชาม คนละถ้วย คนละถ้วยก็พอนะคะเพื่อนๆ แต่ชอบร้อนก็คือกินร้อนๆ ค่ะ ชอบเย็นก็ไปแช่เย็นนะจ๊ะเพื่อนๆ แต่ถ้าเย็นก็จะหอมหวานกว่าตอนที่มันร้อนนะจ๊ะ มาเด้อพี่น้องเด้อ ทางใกล้ทางไกลก็ได้ มากินสาคูเปียกลำไยกับข่อยเด้อพี่น้องเด้อ แซ่บๆ จ้า ขอบคุณที่ติดตามนะจ๊ะเพื่อนๆ เจอกันคลิปหน้าค่ะ